ในวันที่1 5หากรากมปี2 0 0 3เพีดข่าวอิสระในสบบปปเาวไล่า,าดิเขียนบทความส่วนส่วนให้ทุกไฟในสบบปปเเล่างอยเห้งห่วมใจกันต่อต้อตานวัฒนธรรมการซอรลาดบางหลวงเพื่อให้ประเทศชาตร์เกิดการพัฒนาโดยบทความดังกล่าวมีใจความสำคัญว่า การซ่อลาดบังหลวงคือการสวยใส้อำนาจนาทีตำแน่งเพื่อหาผลประโยชน์สร้างไลห่หาเหตุกับตัวเองและผักพวกด้วยการเอือนหับสินบนอยากยอกสัพท์เล่นพักเล่นพวกอูปธรรมค้นเจ้าค,นค้นไข่ไรอื่นๆซึ่งถ้าหากว่าประเทศใดมีการซ่อลาดบังหลวงหลายจนกลายเป็นเรื่องปกติปัญหาหนีก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมของประเทศนั้นในหลายด้านตัวอย่างเช่นระบบการปกครองของประเทศจะมีความหนาเสือเถือ่อลดหน่อยถอยลง ระบบความยุติธรรมของประเทศขาดความหนาเสือเถือประชาสนภายในประเทศบด้รัหาความยุติธรรมระบบกฎหมายของบ้านเมืองบดิสิทธิ์พอถือผู้มีอำนาจเข่าแทรกแซงหาผลประโยชน์ให้ตัวเองและพรรคพวกสิ่งแวดล้อมและทรัพยาก,กธรธรรมชาติได้หบผลกัดหบและตกเหี่ยเสียหายจากโครงการหรือกิจกรรมอื่นๆที่มีการติสิ้นบนเจ้าหน้าที่ผู้กวจสอบ ประเทศชาสติ์เสียโอกาสที่จะได้คนดีคนเก่งเข้ามาอาศศาสตร์พอมีระบบอุปธมภมเส้ิสใสคนเจ้าคนไข้บนได้เดียก็สังวนเอาไว้ให้ลูกเจ้าล้านไข่ปราศจากการสอบคัดเลือกที่เป็นถ้ำโป่งใสและนำไปสู่ความลาหลังของประเทศพอขาดคนมีหัวขิดปฏิษังในการพัฒนาปัญหาเศรษฐกิจสังคมถูกปกปิดด้วยการไล่งานดอกไม้ประยบประแจงรูปแข่งเลือกขาเพื่อให้ได้ผลงานจากความจอมปลอม นอกจากนี้การซ่อลาดบางหลวงยังส่งผลกระทบเหตุให้ภากลาัดเก็บไายหับได้หน่อยลงเหตุใ้การใส่ใจของผากลาัดขาดเสถียรภาพแห่งดึงดวดการลงทุนลดหน่อยถอยลงพราการแข่งขันด้านธุรกิจบ,บปิบทธรรมเหตุให้ประเทศซาเสียโอกาสในการพัฒนา เราจะสังเกตเห็นว่าประเทศที่มี GDP ต่อหัวคนสูงประเทศนั้นก็มักจะเป็นประเทศที่มีการสรลาดบังหลวงต่ำและประเทศนั้นก็จะมีการปราบปรามการสรลาดบังหลวงเป็นเงืินไขสําคัญในการพัฒนาประเทศให้ก้าวไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงโดยทั่วไปแล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาการสรลาดบังหลวงแม้จะมีหลักการสําคัญดังนี้หนึ่งส่งเสริมกฎหมายด้วยการบ,างรบังคับใช้อย่างเข้มงวดเพื่อให้ผู้ที่สรลาดบังหลวงถึกลงโทษ สองเพิ่มความโปร่งใสเห้กับภาคลัฐด้วยการเปิดเผยข้อมูลเหกัปซาสาสวนได้รหับหู 3. สาส่งเสริมเหกัสซาส่วนมีส่วนห่วมในการตัดสินใจติดตามตรวจสอบการบริหารเวียกงานของภาครัฐ 4. สร้สางวัฒนธรรมแนวคขิดที่มีการต่อต้านการซ่อร้าดบังหลวงเพื่อป้องกันบ่อยภาษาส่วนทือเอาการอร้าดบังหลวงเป็นเรื่องปกติ ลายเหตุให้ประชาส่วนถือเอาการซอร้าดบังหลวงเป็นสิ่งต้องห้ามและเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายยางไห้แห้งหาพัฒนาการศึกษาเพื่อให้ประชาส่วนได้เฮียนหัวเถงผลกระทบและเฮียนหัววิธีการต่อต้านการซอร้าดบังหลวงพร้อมทั้งพัฒนายกระดับความหูวความสามารถของเจ้าทีรัฐ ดังนั้นการต่อต้านการซอรลาดบางหลวงจึงถือเป็นนาทีของทุกไฟในสังคมเพื่อสั่งความโปร่งใสและความยุติธรรมนำพาประเทศาสตสใเ้ก้าวไปสู่การพัฒนาและจะเลิ่อนเกานา,าทัดเทียมประเทศาส์อื่น ต่อไปถ้าลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเล่าบึงวาแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดต่อกับบทความที่ซ้อนซ้อนถูกไฟในซอปปะเล่าให้ห่วมแห้งห่วมใจกันต่อการวัฒนธรรมการซร้านรรบังหลวงเพื่อให้ประเทศศาสตร์เกิดการพัฒนาและ,จะเจริญก้าวหน้าทัดเทียมประเทศศาสตร์อื่นคอนรรมีเดโพแสดงความคิดเห็นเอาไว้วา ต่อตานแนวได้านต่อตานแล้วถืกจับถือคาถิ่มออกเสียงบ่ได้แล้วทานเอ้ผู้หญ่อยู่ขันเทิงแฮีงหูเดียคนต่อมาดิโพดเอาไว้วา่ามันตานบ่ไว้แล้วสำนับประเทศเลาวเฮาคนต่อมาดิโพดเอาไว้วาถ้าปฏิบัติเทื่อย่านว่าประเทศเลาวสิบมีพนักงานหลัดไปกันบ่เสื้อให้หยกเมื่อสาบันต่อฟ้าดินแม่ คนต่อมาดิโพดอไววาต่อตาแนวใดเบอกความจริงก็ยยานตายก่อนเห็นความเจริญคนต่อมาดิโพดอไววา่ขาขณะรัฐบาลกวดเห็นแล้วยังเห็นอยังบ่ได้ขั้นบ่ปฏิวัติใหม่หรือเล่าเฮามีผูน้นำแบบสีจินผิงคนต่อมาดิโพดอเววาประเทศนี้คำว่าลวยแปลว่ากอบโกยไดไลายหรือเห็ดสิ่งที่ผิดกฎหมายคำว่าหางแปลว่าหาเองมีธุรกิจค้าขายเดลาย คนต่อแม่ดีโพตอเววาส่วนหลายเจ้านไนหรือผู้มีอำนาจผ้าเหตุมีอำนาจแล้วออกนโยบายที่บมีความจำเป็นสา้างเงินไขให้พวกพ้องสัมปะท่านแล้วปั่นผลประโยชน์กันกินคนต่อแม่ดีโพตอเววาการอรลาดบางหลวงในทุกวันมันบม่มนเกิดจากประชาส่วนมันล้วนแล้วแต่เกิดจากพนักงานการนำทั้งหนึ่งน,นับแต่หน่อยไปหาใหญ่สอบทุกวิธีทางเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเองและพวกพ้องและเสี่ยแก่ได้แนวใด ค้นต่อแม่ดีโพตอาไว้วาเส้นกวดาล่างลวดจางก,กระบบหมดมันเป็นเหตุข้องของเล้าไปแล้วค้นต่อแม่ดีโพตอาไว้วาการซ่อรลาดบังหลวงเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาเงียานานประเทศเล่าเบอเจริญแบบนี้น่าเสียดายที่สุด คนต่อแม่ดิโพตอเววาโซลาด์บางหลวงโซลาด์บังลาดบางง่ดบงบอเอนปัญหาที่เกิดกับคนทั่วประเทศแต่เกิดกับคนส่วนหน่ย่ยคือพนักงานลาะโดยเฉพาะผู้มีตำแหน่งยิ่งมีการโซลาต์บังหลวงภาคส่วนธุรกิจกามีแต่บลายตองแก่ที่คนบ่เกินสามแสนคนที่อยู่ในการจัดตั้งมีระเบียบมีกฎหมายแต่บ่เคยเห็นไัยไปนอนโขกย่อนการโซลาด์บางหลวง คนต่อมาดีโพดอเววา่าส่วนลายกัมีแต่เจ้าแต่น่ายเหตุไพรสิตันได้กฎหม้ก็มีไว้ใส่แต่กับคนถูกคนธรรมดาคนต่อมาดีโพดอเววา่าเมื่อคนโกงมีอำนาจหรืออยู่เบื้องหลังการซอโกงกงต็ต้องแก้อยู่ที่ระบบ กฎหมายมีการกวดสอบมีขบสูงสุดเทียดได้เครือบลายงานเดตตอไปบ่ได้เพอมีกำแพงการซ้อโกงยุบานเฮากลายเป็นความหวังของสังคมกลายเป็นลันิยมของสังคมไปแล้วพอมีเงินก็มีเกียรติมีนามีตาในสังคมเข้าเหตุการ์กวังแต่ไดกงอานาคตก็เต็มไปด้วยประเภทีีหม่ได้จะพัฒนาเป็นวัฒนธรรมแห่งการซ้อโกงตามลำดับ เฮาบกงแต่คนอื่นเขาผ้าโกงสุดท้ายก็เป็นคือกันตราบได้อำนาจยังอยู่ในเมื่อการซอกโกงก็จะงอกงามต่อไปคนต่อมาดิบวดอวิวาทเงื่อนเดือนตำมันจำเป็นต้องได้ซอกหาวิธีทางเอาไปหาแก่ที่ตนเหตุผลปราบปรามการคอรับชันแบบหดหวดจริงจังงบประมาณจะเพิ่มขึ้นขึ้นเงื่อนเดือนเหตุพนักงานความต้องการลักลอบจะน้อยลงเพิ่มทวีการใส่ถวดลองเบิงและสิปปีประเทศเล่าไปไกลรวด คนต่อมาดิโพเอเววามันเป็นประเภทนี่อันดีงามไปแล้วมันตานยากแล้วเหตุเวียกแทบตายบ่ม,มีผลงานยอนอาศัายเงินเดือนอย่างเดียวคนต่อมาดิโพเอเววาอยู่ประเทศลาวเฮามีแต่คนซื้อสั์บริสุทธิ์บ่มีการอราดบังหลวงแล้วบ่เคยได้ยินข่าวว่ามีคนติดขูกยอนการอราดบังหลวง คนต่อมาดีโพดเอาไว้วามันเป็นนิสัยและเป็นความสิ้นเคยของคนเล่าไปแล้วคนต่อมาดีโพดเอาไว้วาทุกมือเนี่ยเขาหูยูแก่ใจแต่เว่ากันบ่ได้การคุมอำนาจอยู่ทุกมือเนี่ยลวนแล้วแต่เป็นพี่เป็นน้องของพวกเขาคือบุลานวา่างูเห็นนมไก่ไก่เห็นตีนงู